สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็เข้ามารับหนังสือนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ก็ส่งให้เกือบหมดแล้วนะคะ ส่งทยอยส่งให้เกือบหมดแล้วนะ ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนด้วยนะ ลูกช่องลูกดวง แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกด้วยนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกแล้วต้องการได้หนังสือก็อย่าลืมทักมานะ หนังสือยังมีอยู่นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกไม่เคยเข้ามาดูช่องของหงนะ ตอนนี้ยังแจกอยู่นะคะ หนังสือปฏิปทานะคะ พระธุดงค์สายกรรมฐาน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเขียนโดยพระพระมหาพระหลวงปู่หลวงตาบัวนะคะ เขียนโดยหลวงตาบัวนะคะ ก็กว่าท่านจะเขียนรวบรวมได้เสร็จก็นานพอสมควร เพราะฉะนั้นหนังสือนี้ค่อนข้างที่จะมีคุณค่า แล้วก็คณะผู้จัดทำหรือผู้ที่เขาอยากจะแจกเนี่ยก็ตั้งใจจะแจกให้กับทุกคนจริงๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ หงขอขอเป็นสะพานบุญนะคะ ส่งให้นะคะ ส่งให้นะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องโอนเงินอะไรมาทั้งสิ้นเลยนะคะ รอรับอยู่ที่บ้านเฉยๆ รออ่านนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยากได้หนังสือนะ ก็ทักเข้ามานะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามามาที่หงหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็จะส่งจัดส่งไปให้นะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ Pick a Card หัวข้อวันนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ความสัมพันธ์น่ะไม่ชัดเจนนะ คือเหมือนกับว่า ลักษณะการคบไม่รู้ว่าเขาคิดกับเรายังไง แล้วคิดกับเราแบบไหนนะคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาเป็นยังไงต่อไปนะ ก็คือเขาคิดกับเราแบบไหนนะคะ เป็นเพื่อนชอบเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าคิดกับเราเพราะผลประโยชน์นะ เราจะมาดูกันนะคะ สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะ มาหาคำตอบนะ มีให้เลือกสามกองด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นไพ่อันนี้นะคะ อ่า เป็นรูป น่าจะเหมือนรูปตาเนาะ อ่า นะคะ เป็นรูปน้องหมีนะคะ อ่า หมีลูน่านะคะ แล้วก็ไพ่ลายดอกไม้ ก็ทำสมาธินิดนึงนะคะ ก่อนเลือกนะ เลือกกองที่ดึงดูดใจเรามากที่สุด ถ้าเวลาไม่พอก็พอสไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่กองแรกนะ สามวินาทีค่ะ โอเคนะคะ หงขอเริ่มที่กองแรกนะ อ่า เราจะไปดูกันเลยนะคะว่าคนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ หรือคนที่คุณถามถึงของคนที่เลือกกองนี้นะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหนนะ คิดกับคุณแบบไหน แล้วก็ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปไปเป็นความรักได้ไหมนะคะ หรือความสัมพันธ์จะพัฒนาไปเป็นแบบไหน อ่า คนที่เลือกกองนี้นะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ ขอห้าใบสิ ใบแรกจะเป็น Queen of Cups นะคะ เป็น The Magician ไพ่สิบถ้วย ไพ่ Hangman ไพ่ The Star นะคะ อ่า สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขา หงมองว่าคนคนนี้น่าจะมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะมีแฟนแล้ว มีคนคุยแล้วนะ แต่เขาเนี่ยชอบคุณนะคะ เขามองคุณว่าเป็นผู้หญิงที่ สวยสวยงาม เป็นผู้ชายที่ดีนะคะ เป็นผู้ชายที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วก็ จะเรียกว่า มีความละเอียด มีความอบอุ่นนะคะ คือมีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจ อยู่ใกล้ๆแล้วเหมือนคุณ take care ดูแลเขาอะนะ take care ดูแลเขาดีมาก เสมือนแบบ เป็นคนที่คุณรัก เสมือนลูกอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนรู้จัก หรือว่าเป็นคนที่ จะเรียกว่า อ่า เข้ามามีความสัมพันธ์น่ะ แต่คุณรู้สึก ดูแล take care เขาอย่างดี แล้วคุณก็เป็นคนที่ perfect ด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่แบบ อ่า จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ค่อนข้างเด่นเลยอ่ะนะคะ เตะตานะ คุณเป็นคนที่เตะตาเขาอ่ะ คือเหมือนกับว่าชอบนะ เขาชอบคุณนะคะ แล้วก็ แล้วคุณก็นิสัยดีอ่ะนะคะ คุณเป็นคนนิสัยดีกับเขานะ นะ อันนี้พูดถึงความสัมพันธ์กับเขานะคะ เป็นคนที่ดีอ่ะ อะไรก็ได้นะ คือไม่ค่อยมีปากมีเสียงอ่ะ อ่า อยากจะทำอะไร คิด อยากจะให้ช่วยอะไร คุณก็ช่วย อยากให้ทำอะไรก็ทำนะคะ ดูแล take care อย่างดี ตรงนั้นตรงนี้มีไหมนะคะ เอ่อ เป็นห่วงเป็นใยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าคนคนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ กระล่อนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมี ไม่ใช่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ใช่ว่าแบบ เรียกว่าอะไรดีอะเหมือนกับว่าดีเหมือนกับคุณนะ เขาเป็นคนที่ ฉลาดนะคะ ฉลาดแล้วรู้จัก เขารู้จักพูดนะ เขารู้ว่าเขาอยากได้ผลประโยชน์อะไร หรือเขาอยากให้คุณทำอะไร เขารู้เวที่จะทำแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทียบระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณน่ะอาจจะให้ใจเขามากกว่าที่เขาให้คุณนะ อ่า ถ้ามองอย่างนี้นะคะ มองว่าเขาอาจจะค่อนข้างที่จะชักใยเราอะนะคะ หรือว่าอาจจะบงการคุณ หรือว่าอาจจะมีเทคนิคที่ทำให้คุณน่ะทำในสิ่งที่เขาอยากทำ หรือ ทำให้คุณเนี่ยตามใจเขาในแบบที่เขาอยากได้นะคะ เพราะว่าเขารู้จักใช้คำพูด เขา เหมือนกับเขาเป็นคนฉลาดอะ ฉลาดในการจัดการกับคนด้วยนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยในบางคนบางคู่เขาอาจจะมีแค่คนคุย บางคนบางคู่เขาอาจจะแต่งงานแล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเป็นคนโสดนะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาคิดกับคุณแบบไหน เขาก็ต้องบอก ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยชื่นชมคุณนะคะ ชื่นชมคุณ แล้วก็ชอบคุณ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่า อ่า จะชอบแบบ รักนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ด้วยขนาดนั้นนะ คือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้อาจจะไปขนาดนั้นนะคะ นะหรือถ้าใครแบบมีความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาก็ชอบคุณนั่นแหละนะคะ นะ มัน มัน มันแล้วแต่ว่าช่วงสถานการณ์ของคนแต่ละคนเนี่ยมันเกิดตอนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตามหน้าไพ่อะ มันเหมือนคนคนนี้ เขาก็กำลังชื่นชมคุณอยู่นะ กำลังชื่นชมคุณ กำลังชอบที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะ แล้วก็คุณตามใจเขานะคะ ยังไงก็ได้อะไรก็ได้นะคะ โดยที่แบบ เขา happy อะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจัดการคุณได้ หรืออยู่กับใกล้ๆคุณแล้วคุณ take care ดูแลเขาอย่างดีนะคะ นะ แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้ชายที่หล่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา happy มากๆเลย แล้วเขาว่ามองว่าเป็นคนที่ดีนะ คุณเป็นคนดีค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนดีนะ ทีนี้เนี่ยในกรณีที่คุณชอบเขานะคะ บางครั้งเนี่ยคุณเองอาจจะไม่ได้ชอบเขาหรอก แต่อยากรู้ว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะคะ ก็เหมือนที่บอกก็คือเขาก็อาจจะยังไม่ได้ ลงไปในลักษณะที่ถึงขั้นแบบว่าเออชอบมาก หรือว่าอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะ อาจจะอยู่ในแค่ช่วงที่เริ่มต้น นะคะ ชอบที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ แต่ทีนี้ในบางคนล่ะ ถ้าชอบคนคนนี้นะคะ ไปดูซิว่าความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ยจะพัฒนาได้ถึงขั้นไหนนะคะอ่ะไปดูซิว่าถ้าคุยกันต่อไปนะคะ มันเป็นในลักษณะแบบเพื่อนแบบไปต่อแบบนี้หรือจะลงในลักษณะคนรัก หรือว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ ไปดูกันว่าคุณกับคนเนี้ย นะ ของคนที่เลือกกองเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะไปลงกันลงกันในแบบไหนนะคะ หรือว่าจะสรุปแล้วเขาจะมี action ยังไงในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในรูปแบบไหนไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในแบบไหนนะคะ อ่า Three of Cups นะ ไพ่ Queen of Wands Page of Cups นะคะ Wheel of Fortune ไพ่ Ace of Pentacles เอาเป็นว่า อ่าฮะ ถ้าคุณคบกับคนคนนี้ต่อไป นะคะ หงมองว่ามันอาจจะมีการ เขาอาจจะมองคุณในเรื่องธุรกิจนะ อ่า นะคะ ไพ่ Magician ไพ่ราชินีถือคทานะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ถ้าคบกันต่อไปมีแนวโน้มนะคะ ที่อาจจะมีการร่วมมือกันทำธุรกิจนะคะ หรือว่ามีการคิดในเรื่องของ เงินทอง นะ อาจจะคิดกัน อ่า เขาเรียกว่าลงทุนด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคะ เนี่ย มันค่อนข้างที่จะดีนะ มันจะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถ้าคบกันต่อไปอ่ะ มันจะดีนะคะ จะนำโชคนำลาภมาให้ แต่ว่าถ้าใครคิดในเรื่องของความรักมันก็มีแนวโน้มเหมือนกันค่ะนะคะ ถ้า ถ้าจะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้คิดกับเขานะคะ ในกรณีที่คุณไม่ได้คิดกับเขาในแง่ของความรักนะ หรือว่าคบกันเพราะว่าอาจจะมี มี connection นะ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีการร่วมมือกันหรือทำธุรกิจด้วยกัน หรือว่า เขาเรียกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะดึงดูดโชคลาภเข้ามา หรือถ้าร่วมกัน ทำธุรกิจก็จะทำให้ได้เงินได้ทองเยอะมากเลยนะคะ แต่ถ้าคุณคิดกับเขาในเรื่องของความรักนะ คิดว่าคนคนนี้เขาจะรักคุณได้ไหม หรือเขาจะมี action กับคุณในความสัมพันธ์ไหม ก็ต้องบอกว่าก็มีเหมือนกัน นะคะ ถ้ามองในแง่ความรักเนี่ย มีความ มีความ มีการพัฒนาที่จะ พัฒนาไปเป็นความรักหรือความชอบกันได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะที่ อยู่กันสามคนนะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมา คืออย่างที่บอกก็คือคนคนนี้น่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นความรักเนี่ย มันก็จะไปต่อได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ support คุณเลยแหละนะ คนนี้เป็นคนที่มีฐานะมากๆนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ แล้วก็คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจากเขาด้วยนะ มีโชคมีลาภจากคนคนนี้ ถ้าคุณไม่อ่า ถ้าคุณอาจจะยังไม่เอ่ยปาก ถ้าคุณเอ่ยปากเขาก็ให้นะคะ เนี่ยคุณจะได้ข่าวดี ถ้าใครกำลังเอ่ยปากแล้วรออยู่ก็มีแนวโน้มจะได้เหมือนกัน นะคะ ในเรื่องของโชคลาภการเงินจากคนรักหรือว่าคนที่คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมองได้เป็นสองกรณีนะ ถ้าคุณคิดว่าคนนี้คุณคิดจะมองเขาในเรื่องของ connection หรือการงานมีแนวโน้มที่จะได้ร่วมงานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าคุณชอบเขานะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย เขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะคะ จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นเปิดเผยนะ อา อาจจะคบกันในลักษณะที่จะเป็นรักซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณนะ อยู่ที่คุณเลือกนะคะ อ่า นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าต้องอยู่ๆห่างๆกันด้วยนะคะ อาจจะอยู่ใกล้กันนานๆไม่ได้ เพราะว่าหงมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความฉลาด ถึงคุณจะยอมเขาก็ตาม แต่คุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ถ้าอยู่ใกล้กันก็มีสิทธิ์อาจจะมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบห่างมีช่องว่างหน่อยก็ดีนะคะ มันก็จะมีความสุขนะ แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเรื่องด้านความรักได้ไหมก็บอกว่าได้นะคะ ถ้าคุณ expect อยากให้เขาชอบ เขาก็ชอบคุณในแบบที่เป็นคนรักได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นค่อนข้าง อ่า support อยู่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนกองนี้เขาคิดกับคิดกับคุณแบบไหน ก็คือมองได้สองแง่นะ ถ้าคุณไม่ได้ชอบเขาก็ทำงานด้วยกันได้นะคะ แต่ถ้าคุณชอบเขาก็มีแนวโน้มได้ลงตัวเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปนะคะ อ่ะ ไปดูกันกองต่อไปนะคะ ว่าเขาเนี่ยมองคุณแบบไหนนะ กองที่สองนะคะ ไปดูซิ อ้าว ไพ่คะ ช่วยบอกหน่อยว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคนที่เลือกกองนี้แบบไหนนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคนที่เลือกกองนี้แบบไหนนะ ไปดูซินะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคนที่เลือกกองนี้แบบไหนนะ ขอห้าใบค่ะ ไพ่ห้าคทา ไพ่สามถ้วย ไพ่เก้าคทา ไพ่ห้าเหรียญ แล้วก็ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ อืม ถ้าถามถึงนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ ว่าเขาเนี่ยมองคุณในลักษณะแบบไหนนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดมากๆนะคะ เป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ก็ได้นะ ดูได้ทั้งสองเพศนะคะ ถ้าเกิดหงบางทีลืมนะ เพราะว่าลูกค้าผู้หญิงเยอะมากๆ ก็แทนคุณ แทนตัวคุณลงไปได้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยรู้สึกประหม่านะ เอ่อ เขาประหม่า เขา เขาเนี่ยถามว่าเขาชอบคุณไหมนะ คนเนี้ย ถ้าคนเลือกกองเนี้ยนะ มองได้เลยว่าเขาเนี่ยชอบคุณนะคะ คิดในเรื่องของชู้สาวนะ คิดในแง่ของชู้สาว แล้วกลัว เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงมีความมั่นใจ มองว่าเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ ค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอ่ะ คือข่มไม่ได้นะ เออ ข่มไม่ได้ เป็นคนตรงนะคะ เป็นคนตรง คิดยังไงพูดอย่างนั้น อยากทำอะไรบอก ทำ ทำไปตามที่พูดนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาแย่งคุณเยอะเลย เหมือนเขาต้องไปอยู่ในการแข่งขันน่ะ แล้วเขาก็มองว่าตัวเขา เขาก็กลัวไม่ว่าคุณเนี่ยจะไม่ชอบเขา นะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเองอาจจะไม่ได้ชอบเขานะ เก้าคทานะคะ กับห้าเหรียญ แล้วก็ห้าคทา เหมือน เหมือนกับว่าคุณเองเป็นคนเนื้อหอมนะ เนี่ยเขามองว่าคุณเองอาจจะเป็นคนเนื้อหอม มีคนเข้ามาชอบมากมาย คุณต้องมีตัวเลือกแน่ๆเลย เขามองคุณเป็นแบบนั้น เป็นผู้หญิงที่ อ่า เก่งแล้วก็มีคนมาชอบเยอะนะคะ แล้วเขาเองเขาก็ค่อนข้างประหม่านะ เหมือนตัวเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในการแข่งขันกับคนอื่นๆด้วย แล้วเขามองว่าเขาเองเนี่ยอาจจะ คุณเองอาจจะไม่เลือกเขานะคะ ในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกนะคะ ของไพ่นะ ก็คือเขารู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขา เพราะคุณน่ะตัวเลือกเยอะ คุณมีคนเข้ามาชอบเยอะ นะ นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบ กลัวๆนะ กลัวจะไม่ได้นะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณค่ะ คนที่เลือกกองเนี้ย คนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาแอบชอบคุณ เขาชอบคุณอยู่ นะ แล้วเขาก็มองว่ากลัวว่าคุณเนี่ยไม่ชอบเขานะคะ แล้วก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเนื้อหอมมากๆอ่ะนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณเยอะเลย นะ ทีนี้ไปดูซิว่าอยู่ที่คุณนะคะ กองเนี้ยว่าคุณเนี่ยชอบคนที่คนนี้หรือเปล่านะคะ แต่คุณก็รู้แล้วแหละว่าใจเขาอะชอบคุณนะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าคนนี้ชอบคุณแน่ๆค่ะ เพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้น นะ ชอบ ชอบมากนะ แต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะชอบเขาไหม เขาก็เลยแสดงออกไม่เต็มที่ นะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ ไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาแสดงออกไม่เต็มที่กับคุณ คิดกับคุณแง่ไหนกันแน่ แต่ว่าที่เขาไม่แสดงออกเต็มที่ เพราะเขากลัวว่าคุณก็มีคนอื่นอยู่เยอะด้วยนะคะ ทีนี้ไปดูซิว่าแนวโน้ม จะพัฒนาไปได้ยังไงนะคะ ถ้าคนที่ชอบกันนะ ถ้า ถ้าคุณชอบเขานะคะ คุณอาจจะทำยังไง หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปยังไง จะได้ลงเอยกันไหมนะคะ ไปดูซิ ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ แปดคทา ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่ หนึ่งเหรียญนะคะ ก็ต้องบอกว่า มีแนวโน้มค่ะนะ ถ้าคุณชอบเขานะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณก็ จะเรียกว่าเขาก็อาจจะเศร้านะคะ มองได้สองอย่างนะ ก็คือถ้าคุณไม่ชอบเขาเนี่ย เขาก็อาจจะรู้สึกแย่นะ ผิดหวังเสียใจลึกๆ แต่ถ้าเกิดว่า คุณก็ชอบเขาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็จะมีแนวโน้มพัฒนาค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าพัฒนา แล้วคนคนนี้เขาก็อยากที่จะจริงจังกับคุณด้วยนะ ราชินีถือเหรียญกับไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าเริ่มที่จะคบกันน่ะนะคะ เป็นจริงเป็นจังนะ ถ้าเกิดมีไพ่นี้เราก็ยังไม่รู้นะ แต่เนี่ยมันขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่เพจคัพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยอยากที่จะ ขอความรักคุณนะ หรืออาจจะมีการบอกรักหรือว่าชอบนะคะ กับคุณ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นคบกันแบบจริงๆจังๆนะคะ แต่คุณอาจจะนิ่งๆนะ อ่า คุณเองอาจจะไม่ได้แสดงอะไร แต่ว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละนะคะ ผมมองว่าเขาอาจจะเข้าหาคุณนะ เพราะว่าเขาชอบคุณมากๆเลย สามถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ เขาต้องการที่จะเริ่มต้นแล้วนะ อยากจะจริงจังนะ ทีนี้ เขาไม่อาจจะไม่สนแล้วว่าบางทีเขาอาจจะกลัวอยู่นะว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขาหรือเปล่า แต่หงมองว่าเขาก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนา เพราะว่ามันมีไพ่แปดคทานะคะ มันจะมี action ละ สิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่เขากลัวในใจตอนเนี้ย มันเหมือนมันผลักดันให้เขาแบบ คือมันทนไม่ได้แล้ว มันเหมือนจะต้องแบบ จะต้องบอกให้คุณรู้อะ ไม่ว่าจะกลัวขนาดไหน กลัวความผิดหวังขนาดไหนก็ตาม นะคะ กลัวว่าคุณอาจจะไม่ชอบเขา กลัวที่จะต้องผิดหวัง แต่ว่า หงมองว่าเขาเนี่ย จะมี action นะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แปดคทา แล้วก็ไพ่ หนึ่งเพจเด็กถือถ้วยนะ มีแนวโน้มที่เขาจะเข้ามาสารภาพ หรือว่าคนที่ชอบกันอยู่ก็ดีใจได้เลย เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปใน อ่า เรื่องของความรักได้นะคะ อ่า นะคะ มีแนวโน้มจะพัฒนาไปในเรื่องของความรัก หรือว่าเริ่มต้นที่จะ คิดในแง่ของ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คนที่เลือกกองนี้ก็ความสัมพันธ์โอเคเหมือนกันนะคะ มีแนวโน้มพัฒนาถ้าคุณชอบเขานะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามา support คุณในเรื่องของผลประโยชน์นะ เขาพร้อมที่จะ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องการเงินนะ เรื่องในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ชอบเขานะ ก็มีแนวโน้มนะคะ อ่า ทีนี้ก็ไปดูกันกองต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ก็ให้พิมพ์ขอรับเอาไว้นะคะ พิมพ์ขอรับพลังงานอันนี้เอาไว้นะคะ แล้ว อ่า สิ่งที่เราพิมพ์นะ มันเหมือนตอกย้ำนะคะ ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คิดย้ำ อ่า ทำซ้ำๆ พิมพ์ซ้ำๆนะคะ สิ่งที่ดีมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะ ลองสังเกตดูนะคะ อ่า ตัวเราก็จะล้อมรอบไปด้วยพลังงานที่ดีๆนะคะ อย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นลบเลยนะคะ อะไรมันมันมันจะดีกว่านะมันจะดีกว่าคิดได้นะคะคิดได้นะแง่ลบเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้อง รีบปล่อยพลังงานออกไปนะคะเอออย่าอย่าให้มันค้างอยู่ในใจนาน มาดูกันกองต่อไปนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ อ่าเขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะไปดูซิ ใบแรกเป็นอะไรโอ้โหใบแรกก็เป็นสามดาบเลยนะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหน ไพ่ อ่า Strength นะคะ ไพ่หกดาบ ไพ่ห้า ห้าดาบนะคะ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญนะคะ อ่า คนที่เข้ามานะ อยู่ในความสัมพันธ์คนนี้นะ เขาชอบคุณนะคะเขาคิดกับคุณแบบไหนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ย ชอบคุณแบบชู้สาวนะไม่ได้ชอบคุณแบบเพื่อน นะคะชอบคุณเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรคือเขาเนี่ยคนคนนี้นะ ชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงคนนี้ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนที่เก่งนะคะไม่ชอบคนอ่อนแอ <coughs> ขอกินน้ำแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงนะคะ เวลาพูดพูดแล้วมันชอบไอนะ อากาศไม่ค่อยดีช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ก็นะคะ ต้องบอกว่าคนเนี้ย เขาชอบคุณนะแต่หงมองว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวแล้วอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะอาจจะมีแค่คนคุยก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะมีคนที่คุยแล้วมีความสัมพันธ์แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานก็ได้นะ คือมันคือยังไงก็ตามคือเขาไม่ใช่คนโสดแบบ ไม่มีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะ มีความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงรู้ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะไพ่สามดาบกับไพ่ห้าดาบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะรู้ว่ามันไม่ถูกต้องคุณเองอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือตัวเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือมีคนคุยแล้วแต่ก็ยังที่ยังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะนะคะนะยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต่อไปอีก นะคะเห็นชัดมากๆเลยนะกลกองนี้เนี่ยถ้าคุณถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนี่ยเขาก็ อยากจะได้ได้คุณเป็นแฟนนั่นแหละนะคะนะชอบคุณมากเลยนะชัดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะด้วย นะคะทีนี้ไปดูไปดูซิว่า ความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ถ้าคุณคบกับเขาต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณคิด ถ้าใครที่ไม่ชอบคนคนนี้นะ ก็ ก็ไม่ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เพราะคุณเน่ะเข้มแข็งอยู่แล้วนะ คุณเอาเขาอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะมารูปแบบไหนก็ตามเนี่ย คุณ คุณเอาตัวรอดได้นะ สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบนะ แต่ถ้าคนชอบเนี่ยก็นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง ถ้ามันก็ไปดูว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนต่อไปนะคะ จะได้ลงเอยหรือมี action กันไหนยังไงนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ไพ่ราชินีถือคทานะคะ ขอโทษนะคะ ไพ่แปด คทานะ ไพ่สิบถ้วย ไพ่ Emperor อ่ะ นะคะ ก็ชัด ความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ ถ้าใครที่ชอบคนคนนี้ แต่ว่า อย่างที่บอกนะ ความสัมพันธ์มันก็จะมีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะ เนี่ยมันจะมี action นะคะ สำหรับคนที่ชอบกันนะ มีแนวโน้มที่จะได้ไปต่อ มั่นคงนะคะ ไปต่อได้แล้วก็มีความสุขอะ แต่ว่าความสุขนั้นน่ะนะคะ มันก็จะเป็นความสุขแบบ หงมองว่ามันก็ มีความสุขในรูปแบบของคุณน่ะนะคะ แต่ว่าก็ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่ามีงานนะคะ แต่เขาก็จะจริงจังนะ เขาก็จริงจังนะ ใครบางคนในที่นี้อาจจะเดทกับคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ หรือคนที่ค่อนข้างมีอายุ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการอ่ะ มีลักษณะความเป็นผู้นำมากๆนะคะ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างดี เขาเนี่ยชอบคุณมากนะ ในบางคนเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีแค่แฟนนะคะ อ่า นะ ผมจะดูหลายๆกรณีนะ ถ้าคนที่มีแค่แฟนนะคะ เขายังไม่ได้แต่งงาน มีสิทธิ์ที่เขาจะทิ้งฝ่ายนั้นแล้วมาแต่งกับคุณได้ อันนี้ในกรณีที่เขายังไม่ได้แต่งนะคะ อ่า แค่คบกันเฉยๆ แต่ถ้าคนที่แต่งแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องอยู่กันหลายๆคน สามคนแบบนี้ แต่ก็มีความสุขนะ แต่ก็มีความสุข นะคะ นะ แต่หงมองว่าถ้าใครที่มีคนที่คุยกันอยู่แล้วยังไม่ได้แต่งมีแนวโน้มที่เขาจะมาเลือกคุณนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะคะ นะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แต่งทั้งคู่นะคะ คนที่อยู่ตรงกลางนะ มีแนวโน้มมาทางคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าใครที่คบกันสำหรับคนที่เลือกกองนี้ มีแนวโน้มจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีแนวโน้มที่จะได้ลงเอยกันจริงๆจังๆนะ ลงเอยแบบจริงๆจังๆ คือคบกันจริงๆจังๆ แล้วก็มีความสุข ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็พิมพ์เอาไว้เลยนะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานของคุณนะคะ เขียนว่าใช่ เป็นพลังงานนี้ของฉันนะคะ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะดึงดูด ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรา คิดให้มันเป็นนะคะ อ่า มันก็จะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าดึงดูดพลังงานแบบนั้นเข้ามา หรือตัวเราก็จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในพลังงานแบบนั้นน่ะ พลังงานที่ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็พิมพ์ตอบรับเอาไว้หรือพิมพ์ขอรับเอาไว้เลยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ กองนี้ดีมากเลยนะคะ ถ้าคนที่เขายังไม่ได้มีครอบครัวนะ พูดในกรณีไม่มีครอบครัว แต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ แบบนี้เลยนะ สามคนแบบนี้นะ ก็นะคะ มันก็เป็นพลังงานโดยรวมนะ แต่ยังไงก็ตามนะ อยากให้รับพลังงานที่ดีไปนะคะ แล้วใครที่ยังต้องการหนังสือธรรมะนะคะ หนังสือหลวงตามหาบัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพระธุดงค์กรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตก็ยังส่งเข้ามาได้นะคะ หงจัดส่งให้มีเขาเอาหนังสือมาให้อีกแล้วนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าการตอบรับค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะจัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ